สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pokémon GO นะครับ วันนี้เราก็มีภารกิจ quest ใหม่นะครับ จับเจ้าดันโกโร่แต่ว่าทุกคนต้องเสียตังค์นะครับ ทุกคนซื้อไอ้สีชมพูตรงนี้นะครับ ดันโกโร่นะครับเป็นโปเกมอนประเภทหินนะครับ แล้วก็มีร่างพัฒนาอยู่ สาม ร่างนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ แต่ว่าไฮไลท์นะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับทุกคนวันนี้เราจะไปตามจับร่าง shiny นะครับ เป็นตัวที่ร่างสีแตกต่างนะครับ ปกติเนี่ยดันโกโร่พัฒนาจะเป็นสี แดงใช่ไหมทุกคน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีฟ้าครับ วันนี้เราจะไปตามจับกันดูซิว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เวลาออกล่าดันโกโร่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวบ้านครับ แถวตามนาเลย แถวบ้านผมอยู่ตามทุ่งตามท่าอยู่บ้านนอกนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ตัวแรกนะครับทุกคน เดี๋ยวจะไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ไปจอมาจะไม่ไม่โอ้โห เป็นยังไงครับทุกคน โอ้โห สุดยอด เป็นไงแลบซ้ายแลบขวาแลบที่ที่โอ้โห ทุกคนครับ พากมาเหนื่อยมาก ตอนนี้ต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์แล้วครับ นี่ทุกคนครับ เราเจอ เราเจอแล้วครับ โปเกมอนชายที่ นี่แหละครับที่เราตามหา และเราใฝ่ฝันมานาน ทำไมร่างแรกเป็นสีม่วงก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ นะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ผมเก็บเสร็จแล้วผมก็จะทำการ level up ให้ทุกคนได้ชมนะครับ ตอนนี้ต้องทำให้น้องรักเราก่อนนะครับ พอรักเราเนี่ยเราก็จะจับมานะครับ เข้าโปเกเด็กของเรา เออ ในที่สุดก็จับได้สักทีทุกคน โอ้ต้องบอกว่าวันนี้ไปกันมาตอนนี้ฝนตกเนี่ยจริงๆอะฝนตกจริงด้วยนะครับทุกคนคือมันตกแบบตลอดทั้งทางเลยแต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นของผมครับ ก็เลยได้โปเกมอนมาเป็นร่าง shiny ของดันโกโร่นะครับทุกคน อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะกดพัฒนาร่างกันนะครับ ตื่นเต้น เดี๋ยวเรารอดูพร้อมๆกันนะครับทุกคน ผมรอมานานมาก สิ่งที่ใฝ่ฝันก็คือดันโกโร่ shiny นะครับ ต้องบอกว่าขายแล้วได้ราคาด้วยร่าง shiny นะครับ นี่ร่างสองก็ค่อนข้างเท่อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะ เอาตัวแบบร่างปกติให้ทุกคนดูแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะเอา ดันโกโร่ที่มันเป็นร่าง shiny ให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ว่ามันสวยขนาดไหน โอ้โห เป็นไงครับทุกคนยังสวย ร่างนี้ยังสวยครับ โอ้โห โอ้อย่างเท่ครับ เดี๋ยวผมจะกดให้น้องคำราม เดี๋ยวน้องจะคำรามนะครับ อือหือเป็นไง เป็นไง ทุกคน โอ้ฟินสุดๆครับ แค่ได้ฟังเสียงก็ฟินนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเลเวลร่างธรรมดานะครับ ช่วงนี้เป็นกิจกรรมนะครับ มันก็เลยแบบเก็บ candy ได้ทีนึงเนี่ยเยอะมากๆเลย ถ้ามีสับปะรดนะครับ คือเพิ่มทีนึงนะครับ เป็นสองเท่าก็ได้ทีละสิบสอง candy ถือว่าแบบโอ้โหเยอะมากๆทุกคนครับ วันนี้แบบชื่นใจละ จริงๆเก็บได้หลายตัวมาก ถ้าใครแบบสนใจนะครับ อยากจะซื้อ อยากจะมาเทรดกับผมนะครับ ก็ อ่า แอดผมมาได้นะครับทุกคน แอดผมมาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่างสองร่างนะครับ มันจริงๆมันแตกต่างแค่สีอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันสวยมากทุกคน ร่างสีฟ้า แล้วก็มีความ เปล่งประกาย โอ้โห แก๊งร็อกเก็ตมาพอดีเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ใช้โปเกมอนชายนี่ของเราเนี่ยสองร่างไปกระทืบเขาเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไป เดี๋ยวไปลองกันเลย บอกเลยว่ามียู่มียับแน่นอน <laughs> ออกมาแล้ว ตัวแรกขอเปิดด้วยร่างธรรมดาแล้วกันนะครับ โอ้โห เราแพ้ทางครับทุกคน มันเป็นธาตุพืช เอาไม่ใช่ธาตุพืช ธาตุดินเหรอ ธาตุดินเหมือนกันนะครับ แต่ทำไมมันตีแรง โอ้โห ซี พี ยังโหด มันก็โหดเกิน ซี พี แบบว่าอย่างเวอร์ แก๊งร็อกเก็ตมาแต่ละทีนะครับ อื้อ อื้อ ปาหินใส่นะครับ ชายนี่ก็เกือบตายเหมือนกัน คือตอนนี้เราเปลี่ยนตัวไม่ได้นะทุกคน ถ้าแบบ โอ้โห ตัวพืชมาด้วย ทีนี้เราแพ้ทางนะครับ คือยังไงเราก็แพ้นะครับ อืม เจออันติไปหน่อยนะครับ ถ้าหิน <laughs> ต้องโดน อื้อ เป็นไงลูก โอ้โห มาแต่ละตัว ทุกคนครับ มาแต่ละตัว ต้องบอกว่า ซี พี มันโหดมาก เจ็ดพัน นะครับ มีแต่ตัวเวอร์ๆทั้งนั้นเลย เราจะไปชนะได้ไงวะ โอ้โห น้องไดโนเสาร์ของเราจะชนะหรือเปล่า ไม่ชนะแน่นอน กลายเป็นปุ๋ยนะครับ เฝ้ารากมะม่วงไปแล้ว อื้อ ตัวสุดท้ายแล้ว อื้อ เล่นทีเผลอเนี่ย เรา เออ เป็นไงเล่า ไปเฝ้ารากมะม่วงซะ <laughs> เป็นไงเราขี่แพะ <laughs> ตายไปตั้งสองตัวนะครับทุกคน เพื่อที่จะต้องมาเก็บโปเกมอนอะไร เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ จะต้องเก็บอะไร โอ้โห เก็บต้นพืชนะครับ โอ้โห มันคุ้มปะเนี่ย เอาละครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมไว้ด้วยนะครับ กับเกม Pokémon GO เนี่ย ผมจะลงเรื่อยๆนะครับทุกคน เพราะว่าผมติดมากๆ ช่วงนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย